สวัสดีครับ วันนี้ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์เนี่ย จะมาเฉลย ข้อสอบ เข้าเตรียมอุดม เข้าเตรียมนะ เข้าเตรียม เตรียมใหญ่เลย เตรียมอุดม เตรียมอุดมศึกษานะ อ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า วงกลมรัศมี สิบสาม นิ้ว ตัดกับวงกลมรัศมี ห้ารูทสอง นิ้ว ใช่ไหม เกิดคอร์ดความยาว สิบ นิ้ว ถามว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมห่างกันเท่าใด อ่ะ ทีนี้วงกลมสองวงเนี่ยมันตัดกันถูกไหม วงกลมสองวงมันตัดกัน ถ้าพี่วาดเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้ ลูกแรกกับลูกที่สองเป็นสีน้ำเงิน ตัดกันเป็นแบบนี้ จริงๆมันจะไม่เท่ากันนะ แต่พี่อยากจะวาดให้มันเห็นภาพชัดๆหน่อย คอร์ดเนี่ยหมายถึงอะไร คอร์ดเนี่ยหมายถึงตรงนี้นะ คอร์ดเนี่ยหมายถึงจุดนี้เลยนะ คอร์ดเนี่ยคือตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวพี่วาดให้มันตรงๆหน่อย คอร์ดคือตรงนี้ อันเนี้ยนี่ก็คือ สิบ นิ้ว สิบ นิ้วนะ ตรงนี้ เกิดเป็นคอร์ด สิบ นิ้วขึ้นมา พี่อาจจะวาดไม่ตรงมาก แต่มันคือตรงนี้ ทีนี้เขาบอกว่า อ่ะ เดี๋ยวพี่ลบให้รอบ พี่ พี่ว่ามันยังไม่สวย โอเค ขอสักครู่ อ่า ตรงแล้วนะ ดูนะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เขาบอกว่าวงกลม สิบสาม นิ้ว ตัดกับวงกลม ห้ารูทสอง นิ้ว ถูกไหม วงกลม สิบสาม นิ้ว อ่ะ สมมุติว่าอันนี้เป็นจุดศูนย์กลางเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นรัศมีเนี่ย สิบสาม นิ้ว อ่ะ ตรงนี้ สิบสาม นิ้ว อีกทางหนึ่ง อีกทางหนึ่ง อยู่ตรงนี้ อีกทางหนึ่งเป็น ห้ารูทสอง นิ้ว ถูกไหม ห้ารูทสอง นิ้ว เขาถามว่าไม่ต้องห่างกันเท่าไหร่ ก็คือตัวเนี้ยห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันเท่าไหร่ ถูกไหม ห่างกันเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าเราลองสังเกตดีๆเนี่ย ไอ้สิบนิ้วตรงเนี้ย มันสามารถแบ่งเป็นห้านิ้วตรงนี้ แล้วก็ห้านิ้วตรงนี้ได้ แต่เมื่อแบ่งแล้วเนี่ย เส้นที่ เส้นที่มาตัดจากรัศมีเนี่ย มันต้องตั้งฉากกับเส้นคอร์ดถูกปะ ต้องตั้งฉาก ดังนั้นอันนี้ห้าถูกไหม ส่วนตรงนี้ห้าหรือสอง ตรงนี้เนี่ย มันคืออะไร ถ้าน้องคนไหนพอจำได้เนี่ย ก็คือ ใช้เรื่อง ใช้เรื่อง ปีทาโกรัสนั่นเอง พีทาโกรัส ก็คืออันนี้สิบ สิบสามใช่ไหมสิบสามกำลังสองถูกไหม เท่ากับห้ากำลังสองบวกกับ ตรงนี้เป็น a แล้วกันนะ a กำลังสอง กลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มีค่าเท่ากับ a กำลังสอง a จึงมีค่าเท่ากับสิบสองถูกไหม สิบสองเนอะ a จึงมีค่าเท่ากับสิบสอง ส่วนตัว b แป๊บนึงนะ ตัว b อยู่ตรงนี้ ตัว b อ่ะตรงนี้มันห้ารูทสองถูกไหม แล้วตรงนี้มีความยาวเป็นห้าถูกไหม อืมเดี๋ยวพี่วาดวาดรูปให้มันชัดเจนอ่ะแบบนี้เอ้ย อ่ะดูนะ เอาตามภาพเลยตามภาพเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อ่าเป็นแบบนี้ อ่าเป็นแบบนี้นะห้ารูทสองอยู่ตรงนี้ห้ารูทสอง ห้านิ้วห้านิ้วอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เราต้องการหาคือตัว b มีค่าเท่าไหร่ เหมือนเดิมใช้พีทาโกรัสห้ารูทสองกำลังสองเนาะ เท่ากับห้ากำลังสองบวก b กำลังสอง จะได้ b เนี่ยมีค่าเท่ากับ ห้าเป็นคำตอบนะจ๊ะ กลายเป็นว่า a บวก b เนี่ย a บวก b จะมีค่าเท่ากับ สิบสองบวกห้า กลายเป็นสิบเจ็ดเป็นคำตอบ นะครับ ข้อนี้จึงตอบสิบเจ็ดเป็นคำตอบ โอเคไว้เจอกันข้อถัดไปครับ